EP สิบหก แม่นชนแม่น มาแล้วจ้า แจ้งข่าวด่วน สิบหก กันยา หกแปด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ สำหรับคลิปนี้มาเจอกันในช่วงเช้าก่อนหวยออกวัน สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินนำแนวทางแม่นชนแม่นมาฝากแล้วนะคะ พร้อมด้วยแนวทางแจ้งข่าวด่วน แอดยันของแท้ และหวยอั้นรอบที่สาม เรามาลุ้นกันขอให้เฮงให้ปัง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันที่แนวทางแม่นชนแม่นกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากข้อมูล แนวทางแม่นๆ เลขสองตัวบน ชนกันสามสำนัก ได้แก่ จากชุดสองตัวบนลุ้นเจริญ เลขสรุปอจ.โชคดี ชุดรางวัลที่หนึ่ง และสองตัวบนชุดเต็มอจ.คม สถิติในงวดหนึ่งสิงหาคม สองตัวบนสามสำนัก ชนกันที่เลข หนึ่งศูนย์ และ ห้าสอง ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดห้าสอง ให้ถูกตัวตรง ห้าสอง สถิติในงวด สิบหก สิงหาคม สองตัวบนสามสำนัก ชนกันที่ หกห้า เม็ดเดียว ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดหกห้า ให้ถูกตัวตรง หกห้า สถิติในงวดหนึ่งกันยายน สองตัวบนสามสำนัก ชนกันที่เลข สองเจ็ด ห้าหก และ แปดหก ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สามห้าหก ให้ถูกตัวตรง ห้าหก และนี่ก็คือแนวทางใหม่ สิบหก กันยายนนี้ ลุ้นเจริญ มีเลขชุดสองตัว ได้แก่ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองสี่ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เลขสรุปอจ.โชคดี มีชุดสองตัวรางวัลที่หนึ่ง เด่น สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และบนชุดเต็มอจ.คมมีเลข หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด สองสอง สองสาม สองเจ็ด สองแปด สองตัวบนทั้งสามสำนักชนกันที่เลข สองสาม เม็ดเดียว มาตรงกันเลยกับเลขหวยอั้นงวดนี้ เลขอั้นก็คือเลขดังเลขเด็ดที่เป็นกระแสมาแรง และก็มีโอกาสที่จะออกได้สูงนะคะ ตัวอย่างงวดหนึ่งสิงหาคม อันเลขชุด ห้าสองแปด ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งสิงหาคมก็ออก แปดห้าสอง อ่ะ มาดูหวยอั้นงวดนี้กันต่อ สิบหก กันยายน หวยอั้นรอบที่สามมาแล้วค่ะ รอบที่สาม อันที่เลขชุดรางวัลที่หนึ่งมีชุด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเก้า เก้าหนึ่งสี่ เก้าเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด สี่เก้าห้า เจ็ดสองแปด เก้าศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเก้า แปดสามห้า เก้าสามห้า เก้าศูนย์สี่ สองสามห้า แปดหนึ่งสอง และอันชุดสองตัวบนล่างมีเลข หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สอง นั่นก็คือตัวที่ตรงกับชุดแม่นชนแม่น และอันชุด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าแปด แปดเก้า สองแปด สามห้า หกแปด และ สองเก้า ก็ต้องลุ้นกันสำหรับงวดนี้ มารับชมกันต่อสำหรับแนวทางนี้ แจ้งข่าวด่วน ลงช่องสามงวด ผ่านสอง ผิดหนึ่ง สถิติในงวดหนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่นแปดและห้า ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดห้าสอง และสองตัวล่างออก ห้าศูนย์ ให้ถูกเลขเด่นแปดเข้าที่หลักร้อย และเลขเด่นห้าเข้าที่หลักสิบบนและหลักสิบล่างอีกด้วยค่ะ สถิติในงวด สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่นสามและศูนย์ ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดหกห้า และสองตัวล่างออก หกสาม ให้ถูกเลขเด่นสามเข้าที่หลักสิบล่าง สถิติในงวดหนึ่งกันยายน ให้เลขเด่นสี่และแปด ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามห้าหกไม่เข้านะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ แจ้งข่าวด่วนให้เลขเด่นเจ็ดและหก มาลุ้นกันค่ะว่าจะมาไหม ถ้ามาบนก็ต้องจับคู่กับแม่นชนแม่น จะได้ชุด เจ็ดสองสาม และ หกสองสาม มารับชมกันต่อจากเลขชุดสองตัวแอดยัน ผลงานงวดหนึ่งกันยายน ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามห้าหก ให้ถูกที่ชุดตัวตรงห้าหก และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ แอดยันให้ชุดสองตัวมีเลข ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า และยังให้ชุดคัดเน้นๆ มีเลข ศูนย์ห้า และ ศูนย์เจ็ด เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ มารับชมกันต่อจากข้อมูลแอดต้นสน สถิติมีให้ถูกชุดสามตัว ในงวดหนึ่งสิงหาคม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดห้าสอง ให้ถูกตัวกลับสองห้าแปด ในงวดสิบหกสิงหาคม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดหกห้า ให้ถูกตัวตรงแปดหกห้า ในงวดหนึ่งกันยายน ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามห้าหก ไม่เข้านะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ แอดต้นสน ให้เลขเด่นสามและศูนย์ ชุดสองตัวให้เน้นที่ห้าสาม ชุดรองมี ห้าเก้า สามเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่สาม และสามตัวเม็ดเดียว เก้าห้าสาม มาลุ้นกันค่ะว่าจะมาไหม มารับชมกันต่อที่แอดนัน สถิติมีให้ถูกสามตัว ในงวดหนึ่งสิงหาคม ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดห้าสอง ให้ถูกตัวกลับสองห้าแปด ในงวดสิบหกสิงหาคม ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดหกห้า ให้ถูกตัวตรงแปดหกห้า งวดหนึ่งกันยายน ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสามห้าหก ไม่เข้านะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ สิบหก กันยายนนี้ แอดนัน ขอย้ำเตือนกันอีกทีว่า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.